<coughs>
อ่ะเดี๋ยวต้าห์อู๋เอาเป็นถ่ายรูปกับคนก่อน ขอแป๊บนึงได้ไหมคะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยค่ะ คุณทำไมแล้วอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเลย อ่ะ เริ่มเนาะอุ้ยยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ โอ้ย
รางวัลอะไรคะที่เราได้รับครั้งนี้
Music Artist of the Year ครับ
ว้าวเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ดีใจครับ ก็เป็นคนที่แบบว่าเล่น TikTok มาตั้งแต่ยุคแรก ๆ แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ TikTok เป็นหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเราดูข่าวดูหาความรู้หรือแม้แต่กระทั่งเล่นคอนเทนต์อะไรต่างๆ <coughs> หรือแม้แต่กระทั่งทำให้แบบว่าเพลงเรามันเป็นไวรัลก็มาจาก TikTok นั่นแหละเลยต้องขอบคุณ TikTok มาก ๆ เลยครับ
TikTok นี่เรียกว่าแบบว่าเป็นแบบเปิดกว้างไปทุกอย่างเลยเออพอวันนี้
ใช่ครับ
แล้วคนเข้าชิงเยอะมากพอวันนี้เป็นเราปุ๊บยังไงสิ
ดีใจที่ได้อยู่ในฐานะศิลปิน เพราะว่าจริง ๆ แล้วแบบเราคนอาจจะเห็นเราตั้งแต่แบบเป็นนักแสดงบ้างเนาะจริง ๆ ผมคิดว่าคนจะมองเราเป็นคนทำอะไรตลกๆมากกว่าด้วย ดีใจที่ได้รางวัลนี้ครับ ก็ จะเอารางวัลนี้ไปพัฒนาคอนเทนต์ต่างๆทำอะไรต่างๆ ที่แบบมีเพลงต่อๆไปในอนาคตครับ ขอบคุณแฟนคลับมากๆ ถ้าไม่มีแฟนคลับก็คงไม่ได้รางวัลนี้ครับ Music Artist of the Year
แต่วันนี้ก็คือก่อนที่จะรับ Artist of the Year เราก็มีโชว์
ใช่
ด้วยเฮ้ย ปังมากเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันแบบทาง TikTok บอกว่าเดี๋ยวจะมีให้ทำโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เตรียมตัวนะแล้ว TikTok เป็นคนเลือกเพลงให้ เราก็ได้ครับลุยครับเต็มที่ แต่ว่าเราจริงๆเราเคยฟังเพลงของพี่ลิซ่าแล้วแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าเอ้ยมีท่อนแรปยากขนาดนี้เหมือนกัน แต่ว่าก็มันครับสมกับเป็นผมว่ามันเป็นเพลงที่เลือกมาแล้ว สมกับการเปิดนอมินีทุกคน แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบ stage ที่ตั้งใจทำออกไปครับ
อ๋อจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนเลือกเพลงเองแต่ที่เราคนเลือก
ใช่แบบเราปรึกษา TikTok ว่าจริงๆ TikTok อยากได้ประมาณไหนเขาก็ลองเลือกมาเราก็โอเคได้ครับ ผมจัดให้ถ้าเป็น TikTok ผมลุยให้ได้เลยครับ
เอ้ย I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok I love TikTok รักเสมอไม่ว่าจะเป็นเปิดหรือปิดได้เสมอ
เอออ่ะโอเคปีนี้เรียกว่าแบบว่าเราก็
อุ้ยเขามีดอกไม้ให้ด้วยอ่ะ
ว้าวดูเป็นหนูไม่ดอกว่า
เขามีดอกไม้ให้ด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะแล้วทำไมเรายังไม่ได้หรอจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
นั่นละสิ นั่นละสิ
อ้อนๆหน่อยไหมอยากได้ดอกไม้เนี่ย
เราจะมีอะไรบ้างไหมนะ
ดอกไม้ช่อใหญ่แค่ไหนดี
เอาหนึ่งนะผมอยู่ในจังหวะเขิน เพราะว่าอย่างนี้ตอนอยู่ข้างในอ่ะ ผมมาไปนั่งโต๊ะเก่งมาแป๊บหนึ่งแล้วก็เราก็บอกว่า ตอนแรกผมถามเขาด้วยนะ ไม่มีดอกไม้เหรอ
เอ้ย
แล้วเขาเงียบ
อ่า
แสดงว่านี่คือเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพร ส์
Oh my god
เออไม่ธรรมดาเลย
เอ อ
แลดูอยากจะออกไปร่วมกับเขา
ไม่เป็นไรครับเราเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขครับเพื่อนมีความสุขเราก็มีความสุขสมาคมเดียวกันครับ
สมาคมอะไรคะพูดเร็ว สมาคมอะไรเนี่ยอยากได้ยินเลย
เห็นในนั้นใน X ครับต้องไปดู
อ่ะจริงเหรอ
จริงจริงเขามีสมาคมผมเป็นอสมครับเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ครับ
อ๋อเออใช่
ใช่เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่
คุณเห็นใช่ไหม ชอบไหม
อะไรนะฮะ
ไม่ธรรมดาเลยนะแฟนๆเนี่ย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเป็นแฟนคือตอนนี้ทุกคนทิ้งกล้องไปหมดแล้วนะฮะ
ใช่ทุกคนที่ชอบมีพี่ที่อยู่กับเรานี่แหละ
ขอบคุณมากนะครับที่ยังอยู่กับผม love และเอ็นดูมากๆ
ทุกคนบอกว่าอยากไปแต่ว่าก็อยากอยู่ตรงนี้ด้วย
ไม่คือผมเองก็อยากยืนรอดูเหมือนขึ้นมีแล้วคือมันวุ่นวายมากเพราะโพก้าซังก็วิ่งไปตรงนู้นนะฮะแล้วน้องก็น่ารักมากๆ
อ่ะบรรยายหน่อยบรรยายหน่อยตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ใช่ ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างวุ่นวายครับ
ผ่านกล้องเนี่ย
คุณเก่งฮะคุณเก่งคุณเก่ง ไหนบอกไม่มีดอกไม้ไงโอ้ยอาจี เอ้ย เอ้ย
อ่ะโอเค ขอบคุณมากนะคะยินดีด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับผม ก็เราได้คอนเทนต์จากการแซวค่อนข้างเยอะนะครับขอบคุณมากเลยฮะ
เดี๋ยวเรารอดู Running Man ต่อ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเผื่อไหมเดี๋ยว โทษนะคะขอ วิดีโอครับ ไปต่อ ไปต่อยกเลย อยู่ขอภาพไม่ถึงลูกหนึ่งสองสามครับ ออกนิดนึงมันดูเป็นเงา